วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาไปยังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้ทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ทรงถวายพุ่มเทียนธูปเทียนแพต้นไม้ทองต้นไม้เงินบูชาพระพุทธชินสีห์พระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงถวายพุ่มเทียนธูปเทียนแพทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์พระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส และพระรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ จากนั้นทรงถวายพุ่มเทียนธูปเทียนแพทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษา ห้าสิบ พรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธชินสีห์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการนี้ทรงถวายพุ่มเทียนธูปเทียนแพแด่พระธรรมวชิรญาณรักษาการเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร แล้วเสด็จเข้าภายในคูหาพระเจดีย์หลังพระอุโบสถทรงถวายพุ่มเทียนและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ทั้งนี้เมื่อถึงฤดูฝนพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระสงฆ์จำพรรษาคืออยู่ประจำในที่แห่งเดียวเป็นเวลาสามเดือนเรียกว่าเข้าพรรษา เทศกาลเข้าพรรษาเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปีนี้เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่กรกฎาคมถึงวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า